ที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีงานบุญถวายกองบุญต่างๆ ออนไลน์ค่ะสำหรับพิธีเริ่มขึ้นในเวลา 17:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศสหรัฐอเมริกา คณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรแอน จารุเสนและครอบครัว เป็นประธานจุดประทีปพร้อมด้วยคณะประธานรวม 12 คณะ ส่วนพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในพรรษาแห่งการบรรลุธรรม โดยมีกัลยาณมิตร มณฑาทิพย์ โชติยานนท์เป็นประธานจุดเทียนใจ จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายทิพยมาลา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย และประธานร่วม 8 คณะ ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรดร.สุนันทา เตยราชกุล เป็นประธานทอดผ้าป่า ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช พิธีถวายปัจจัยบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายกองบุญปล่อยปลาปล่อยสัตว์ปล่อยปลา บูชามหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายกองบุญข้าวสาร พิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย และพิธีถวายกองบุญมหาปุญญาปฏิสังขรณ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดพระป่าสร้างอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรนารีศรัทธาผลเป็นประธานทอดพระป่า พร้อมทั้งได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญไฟ LED เพื่อร่วมจุดประทีปแปรอักษร บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยเททำกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์และร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ